วันนี้วันที่28มิบแนายน2568ไปปครั้งที่59ที่ข้าพเจ้ารังสรรล์รพรองกระถวายเสงสดระยัดประสสริฐริเลมนต่างๆถวายเปพุทธภูชาสัมมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ปูชาแด่ครูบระาจย์ทั้งหลายขอจิตตรงข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีติและเกได้มีสมนนาชิจรจในคณะเป็น่ชนะระบบสดอย่างตอน่องนัวเถิดหมวดที่หนหมดกบาบราตนาใจอรหันสมัมมาสัมโพธิพระกวาพุทธรรมกวาตังหังวิวาเทมิ สวัสดีค่โตพระวสธรรมังนมัมสามิสุปฏิปโนพะคัมภีร์ตวสาสังโคสังคงนัมามิมบงบพาพระคีพินาหังสัมมาสัมพุโตสุติแังปริิพุโตผู้ในเหตุธารมนตนิปราเมหิตตัดิสติยาวชิวังหังพุทางธรรมังสังคังสารังฆาตโตโพเจมิ เราต้องแสดงธรรมะจารมิสุทินาบริสาบดเฉลิชุนันเทวดาสมัตตาจักกามเลสุัตรคฆาสันตุเทวตาสัธธรรมมุนิราชาสุนันตุสกามโมกังสักเคกาเมจะรูปปกิริสิกราตเดนตันลิเควิมาเนทีเปรตเถจะาเมตารุวะนะคะในขีห์วัตุเมฆีเตภูมิมัจเจตเทวะชาสระวิสัมยานิการกัณนาคาติธัรมตาสันติเกยังมุนีวรัตนาสาธุเมศุนันตุธรรมะสวรรค์กาลเวนทันตา ธรรมสวรรคารโยามัันตาธรรมสวรรคารยามัฏันตาบริสีบุสบุปผภะคานามการนโมรสาภคะวาโตราตัมมาสัพุทธะนโมรสาภคะวาโตราตัมมาสัพพุทธะนโมรสาภคะวาโตราตัมมาสัมพุทธะบทที่หุ้สุตัสารคมะปาถะพุทธังสานังัาามิธรรมังสานังัาชามิสังฆังสานังัาชามิทุติยามปิพุทธังสานังฆาชามิทุามปิธรรมังสานังัาฉามิทุติยมปิสังกังสานังัาชามิตตาเตมปิพุทธังสานังัาชามิ ตายังไมทำมางสารังคาฉมิต่ยังไม่สำคัสารังข้าฉามิวรรดีหกวสุศจริยาคาถานาทิเมสารังอัญยพุทโธเมสารังวังเอเตนะสัจชนัสุตเมรุสักพทานาทิเมสารังอัญยังธรรมโมเมสารังวังเอเตนะสัจพชนัสุตเมรุสักพทานทิเมสารังอัญยสังโฆเมสารังวังเอเตนะสัจพะาชนัสุตเมรุสักพทาาวีเจ็ุโสติรัตนปนามคาถาพธานันเมตนาโพธะสริเตตังธรรมานันเมตระโพธะวิสุทธิสารัง สังฆนัมเมตนาภรณูศีลอทิติเอตังนัมเมติรัตนังรัตตยะวะหังสัมมาสมุสาริตะวัฏถุพิเศษสัพพูตังอัญมณีตะคุณะโยคัปปสัพปะวะตังอสุเมตยามหิปิตเทวายาถาติธันเทเอกวินาติรตเตติตะเรสัมะสังเเวนะโอเกกะทาติจเจเรนจัพูตังจะปาตุโพตังคัมภีรัญญาณวิสัยังอัธิโุตัสสัทธังวิยนโยหิตติตนะชะเห็นเนหิวิชัญญรูปัง โลกมิเหตุเหตุตกถาจุปะละครับนิยังเตสันจิุสุวิเทตังภูณะกายตายะนาณาเมหิเอวะชนะตัญญสุวิสุตัมปิสัมุปสะตังมานสิสุทธะภาษหานังปุญญาธิกานามะสมุตตะมะภูณะภูมังกุขะปะพุจารณะมุขะสละนังกัตานังปุชาระเหตุสุปะระมังอภิปุชาในยังนิพานธสันสิกิริยาอยู่ปะกิริยาอยู่ภาษานิสัยยะนิสัยยะถัง กะสัมมาเกเรสัมมาโสทนานสิทธิยาจจะสาธุนินาถกุศลิหุปัเสวะนิยังปานิหิใจเปิศาณังขมมนยเมวะตัสสมะเหตตังจรัตนังตธนามะคำคาตัมหะวีระระตินทิวังขณะในสุนะมัสมานาโกเชมัสะเปิดสสะตังสุปัสสนาเจตตาตถานุปะนียจะนิยาสัทธารตาจะโกเนนะตตฐานสุกเตนะสุขิพระเวโม เตชะนะตถาสะตัสสะเปโตหุนโตเยโยเจทธรรมวินัยยมิปานามะปูโตลกุตตระภิสัมะนุนิโตสุโุชังตสโสนิสะยะใจยายะอายะเป็นหุโตเพราะถุตะเยบริจิตโตสุปัสสะทัการบทที่แปดนามะกะาสีเิคาถายโยจากุมาโมหมะลาปะกะโถสามังโมผูโตสุปโตมิมุโตมาลัสสะปะสาเวนิโมจยันโตปาเปสิเขมาเตนะตังวินัยยัง โคตังมรฎลตัเสนาสานะมามิโลกัสสานะถาจักว so ิล so ัยยากัจจะตันเตชะสสะเตยเตยหดุสัพพันตระยาจะเวนอนสเมนตุตรมโมชฌโยวิยะตัสสาสาธุพระเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังในยานิโกธรรมธรัสะทารีสาตามะหะวังโสันติการุสุจินโนธรรมวัฎลังตังเสนาสานะมามิโมหะปัททะลังปัสสะตัาหังตันเตชะสสะเตยเตยหดุหงตุสัพพันตระยาจะเวนอนสเมนตุ สัทธัมมัสเสนาสกัตาโนโคโยโลกัสสะปะปะาเกิดสายตาสัตุสยังสันตินิโยชะโกจะสวะคาตตะมาเทตังกาโรติสังฆังวัตตังสินัสสานามิผู้สอนุพุทธังสัมมาสีระทิฏฐิงตันเตชะสติชัตติหตุสัพพันตระยะจะเวนัสเมนตุบริกาบสวดนะมังกาถากังขาณโมนาตุสมาพุตุสสะมะเหตเซโนณโมตัมมะธัมมะสสะสวะคะตตะเซวะเตนิทะณโมมหาสังฆังสัปิสุวิสุ วิสุทธคเสดระติธิโนนาโมอมะระชัสสะระตะยะสะสะทุกังนาโมอมะกะตติจัตัสสะวัตปุเตติยสัพเปนาโมกะระภะวินะเมขันตุโอปะทถวานาโมกะลลภะวินะสุวัตถิหุตุสัพพะทานาโมกะระสะเตชนะไมติมิหุมะเติฉวะโหริจิปัสสดมหาสมัยโสดเอวาเเมสตังเอกังสมัยมังข้าวมาสายเกินสุพิหารติกะปิลัพุสดสมิมาหาวาเนมหาตาพิโพสังเคนะสัทธิงิจามะตเหตุเปิอุสเกณหิสเปหิวะอระเดหิ ทัสนิจะโลกาชาตุหิตเวตาเยนัสสานิพังงทิพ์ระวันตังทัสนีิโสังคันจะอัตโกจะตุนาสทวากะสกายิกานางเทวนาเอตดังหงสิแตยังขบพระกวรสกิสุหาติกะบิและผสมิงมหาวันิมหาตาพิขูสังเคนัสัตถิปะมาติหิตเ็ตหิสเพ็นเหวะอารหันตหิทัสนิจะโลกาชาตหิตเวตาเยโพยนัสสนิพฤังงทิพระวันตังทัศนียพิโลสังคันจะยังยไม่ยำินะพระวาแต่โปบุสังกมายะมะอุตุสัา ภาสายอมัติอตโขะเทวตาเสยยะสถาปินะำมาพระบะปุริโสสมมาชิตตมาปะหะพาหังภาษาเดยรภาษาเยตมาปะหังสัมิเชยยะเอวีมาสุธาบาเสสุเทวสุอัตตะหิตาพุกบ้าตัวบุระตัวบุตรหังสุอตะโขอตะโขตะเทวตาพุก้นต่งกันพิวาเตตะวเอกะมันตัางกัถังสุเอกะมันตัาเหิตาโขเอกะเทวตาพขาตัวสกอิมังกันังกัสมหาสมัยภวนสมังเทวกายาสมาคตาอาคตะมะหตมะหะอิมังธรรมะสมยยันทักิตายเยว อภรณสังคันติอัตโขบราเทวตามะขัตโตสันิเกอมังกาังกภาสีอาตระภิกกุสมาหังสุจิตังอาตโนชุกามังสุนาราเทวะในตนนี้คืบาเทยนีะคันติปทิตาติอัตโขราเทวตามะขัตโตสนิเกอิมังกาถังกภาสีเตบังีตังกิตบะปะลังยตังรังอนทขรังหันจะมะไมชาเตจาริสุทาวิาจักมาจันตาสุนะคะติอัตถโขบราเทวตามะขัตโตสันจิเกอมังกาสังกภาสีเยเกจิ อภัยผู้มีปัญญามนุสสังเทหังเทวกัญาปริภูริสันติอตาโขปขวัภิขุอมาจิภิเษยนภิเษยทศุอกาธาตุสุเทวตาสานิเบรตตาโหติตถาคตังคัจนาจิปสังคันตะเยเบตจิภิเษเหสุขที่ธรรมทานางานฐานโตสัมมาสัพพุธาเตชะพิภวังวานตานางเอตักรณายมราชเทวาสานิเบรตตาเหตุสุขเสยทัพิภวิสันติธรรมทานางานฐานโตสัมมาสัพพุธาเตชะพิภวังวานตานางเอตัปกรณายมราชเทวตาสานิเบรตตาภิสันติ စေယသဘိမေဟံဧတရေအတိကစေဘိဘေခဝေသဘကယာနနမနိကိတေယစေဘိခဝေသဘကယာနနမနိသေစေဘိခဝေသဘကယာနနမနိတံသောနသာသုကမနစေကရောသခလိသမိတေဧဝမတေကိုတေဘေခဘဘောတောဘောအေတသဘောဇတ်ခြေလောကမနကသမိယသထုမာနသေတာယေသေတာကိရိကပရမေတံသာသမာဟီတာပိုတောစီဟဝသနိနာလောမံသပိသံခုနောโอသာသမသုခာဝိပသန္နမနာဝေလာ พโยบาตเตยตวะวันเนกเปะวลาตมิถาาสเคนาเตทวะกายยาภิกันตาเตวิชานัิขวโมยเตจาระบังการงสุดบารสัาสนังเตสามประตุรัหัยานังมุสาสานังอับเกสะตรรมทักษงสัตสังสหัสสังอัสัตตาริงสัตตังเอ็เกสหัสานังอัมลุสนามาั้งมอับเกนะระมทักษงทีสาสพราพุลังหงตจัตสัพพังอภินัยยวะเกตะวันสักุ่มาตโตมิตถาสาสวิเคราะหนเตทวะกายาภิกา เตมิสาราิาโยงหังเกิิสรมมิแคนี้อรูปรัสสสะอาดสะอาดและขาดพุมากะเบิดละทวายที่มันตุเียมันตัวนตุธหัเสนาโธมนาพิกามมพิกุนังสมบติว่านางแค่สะสาดสะตาและขานพุมากระเบินที่มันตัวเจยมันตัววานตุาเสนาโธรรมนาพิกามมพิกุนังสมบติว่านางสาดสาี่ไ้สารสายขนาตะวันนี้หนอที่มันตุวเมันตัววานมันตุธหตุเสนาธรรมนาพิกามมพิกุนังสมบติว่านางเอเจเตสุรลสาสายขนาตะวันนี้นอ เอดีมันดอรินมันโตวานะมันดอรหัจฉะรังมันนาภิกัมมิกะกุระนะสัมติงวานะเวสสันดปะทัสสะยะขณะนตวนิโนอิติมันโตริมันโตวานะมันดอรหัจฉะรังมธะมานาภิกัมมิกะกุระนะสัมติงวานังกุมภิโรราชาคะเหปะวะกุรสันนิเวสานังวิญญูนางตะสะสะสัญญะขณะปะเยรูปะสะติกุมภิโรราชาคะเอโกสะวะกะสัมติงวานังโบริมังตานิหังราชาทัตตะระโธปะสะสะติกะทะพะนังอธิปติมหาชนะทะโธปะทะปิระสะภาพุทธะนะมังหะปะนา เอธิมันโติมันโตวันนมันโตาสิโมมานาพิกมพิภูนังสมติว่านำพะขินนัจได้สังนาชาหหตประสาทสติโกมัทนานังที่ปฏิมหาราชาสุปุตตาปิดัสสะพระบุทธนามามหาภะลายที่มันโตรทีิมันโตวันนมันโตเถาสิโอมัทมานาพิการมุพิภูนังสมิเติงว่านำประชิตนั่จ่ายได้สังนาชายเป็นหวงวิรุกตกประสาทสตินาคาลังที่ปฏิมหาราชาสนุปุตตาปิดัสสะพระพุทธนามมามหาภะลายเอธิมันโตวิมันโตวันน้นมันาิโม พิโกนางสมบิเทวานางโอตะเนจจิทสังนาชาคูโรตปาสาสติยะขานังอธทิปติมหาชาโสโสปตาปิตัสสะปางบุญเนามาหปลายที่มันโตทีมันโตวันนันโตหาเจนมัทมนาพิกมุงพิกนังสมบิเทวานางปูมาทิสังตโถถ้าขนนัิรุ้หะโกปาจชิมินัมิรุ้ปะโคกุโรตังเทสัจตาโรเตมหาาชาสมันตาตโรเทสสะาตมนาตาสมว่าในกปิละวทัยเดสัมยาปัสาอภมจันิกาสาถามายากุเทนทเวหิโนเมภูจะภู กินน้องคำทนใคำสุจกปนาโทูนปปัญโยจะเจ้าสตุจมาตาริจิเสนจะคำทัโพนะราชาทนงโพอาคุปยติโจะว่าเป็ะรสุริยมวชสาเเตเจนยาฉโนพัฒาภาาอุพีมณฑมานาพิกมพิขุนางสัตรีติมวะนางอาตะคูนภาษานาคาเบสาลาสัจกากรรมรัตระอาคูไปยาคัสยาตตพิยโมนารทหตตะนัทถาจะอาคูนาคัสเนงเอราวันุมหานาคสุภคัสสเมติมวะนางเยนาคัสเชสาสารันติทิพาทิ่ชาปะขีิสุทิจักค เวหายสสาตีวนชสปัตตาจะเจรารสปนาอิจิเตศนามังอภัยนตทานาคราชานามาสิสุปนาตโตเขมังกาศิพุทโธสานหะเหววจิวายันตานาคาสุปนาสจะนำกังสุพุฑังทิตาวเชิอาหารเถนะสมุตตังอสุลาสิตาพัตตโรวสวรเสตเถทิมตุลิศจีนุกาละการฌานหิสมาสุราธนเวกัสสอเวปะจิจิจิติจัปหาลาโทนัมวจิสหะทถตันจะปพริปุตานางสัพพิโรจนามกาเสนในเหตตาบ้าวเยงเสรานาหุปะทุมปะขะมง สมัญชนนิพนธีพี่กนางสมัญจริงว่านางอปุจเทวาปวิจจะเตโวัยนทากะมงวัดนาวรดนาเทวาสมโมจาศัสหะเม่ตากนากายิกะอาคูอาคเทวัทนทาเศัสเพนะินีนอมันโตจมันตวานมันตศักนเทโนาธนาพิกามงพีกุนางสมัจิงวานางเทวาสัตต oui ิจสมาจเมาเจนะสุปนิสสะเทวะชนธรมโคปุรักขิตาสุริยะสุปนิสะเทวะสุริยะมโคปุรักขิตา นักตาน้พุรักเกตมาคูมันทลละมหกกาบส่นามัจโสเสโสกาพเรนท่าโททาเสเตสหกยานพภะนัฐปนิลงกอทธิมันโตที่มันโตวันนมันโตหานเสนามามนาภิกขุพิคุณังสมิติวนังอัตคูสะโเชวานสารมาเกิสศขารวะอริตกาจารุชาจะอุมาวะควายในพาสีนมบรุณาสะธรรมาจักจุดาจะกเนชกาสุเรยุเอาคูโสนนสนา่สะเตสหกยานินัฐปนิงเอทธิมันโตที่มันโตวันนมันโตฐานเสนาโมธัมนาภิกขุพิคุนังสม สมณะมหาสมณะมนุสสามมนุสย์สตมาเกิาปุรุสิกาอาคูอาคมโนปุรุสิกาอาตะคูหันโยเทวาเยจัลิตาวาเซโนปารักขามหาปารักขาภูเทวิสัตเซโนตสเศจตธาเกยสัพเพนะต้นนิโรทิมันโตทิมันโตวานะมันโตนิหารเซโนมัทมานาภิกะมงพิกุลนางสัมิติงว่านางสุกากรกรุมหารวนาอาคูเวคานาสาหะโอตาตะกขายาฮาบะโมอคูเชวะวิจักขานาสาธามะตาหาราคชา เมตตากะจะสะสีโนทะยานอะคหาปะชะนะอะได้สัมมัสสติทะเสทิยะทะกายะสัพเพนะตะวะนีนวะจิมันโตะยะมันโตะนะมะโตฮะจิโนมะทะมะนาธิกะมุงพิกขุนางสัมเมติวะนางเขมยะรุจิทายะมะกาทะไคฮะจิโนสัมเพตะกะละมะเสทถะสุจิยะมะจัสวานิมะนะตะโนอะโคตะกุปะณีมิตตาทะจะทะกายะสัพเพนะตะวะนีโนเอจิมันโตะยะมันโตะนะมะโตฮะจิโนมะทะมะนาธิกะมุงพิกขุนางสัมเมติวะนาง สัธเตตเทวานิกายาสุภินตวานิยนนนุนวนกการชงเยจะเนริาสหะปบุทธชาติมังเกลังอกตินานมะสาวังตัวเขมขอาตระนาคารกันเทว่สิตาติตังสุพมาปรมตัวจักปุตตายเอจิมตัวสหะจานนังกุมารุจตุสุสุปขาสมิติงวานังสาธพามาโลกานังมหาพรามาพิติทติอุปปันโนเรริมันตพิสมากายุเหสุสเศษะสราโคปเจกะสติโนเตศนจัตเมตุอาคารรบวรนโตเตศสเภทพิยัเท เชนเดัเป็นสมเกมนาพิกามีปัญหาการณสัมมันทีย่งเอตานาถะกนาถะละเคธปาธมทโโสมันตาบริวาเดรถะมาวูมุจิตาโกจีนางอิธิตาถะมหาเจนุกนหาเนังอาเภยัยปนินนาตละมหันจะนางกัตตวานะเพระวังเนถาปุสะโกเมโคลธนัยยนตัวสวิชโโกตัโสปตุธาวัติสังกุสทยังวส ยะสะภาณะวินโยกิตตมาณตคุมาตุเมทาสวะเกษตรินโตเตมะนะเสนะภิกันตาเตวิสะนะภิกขะโบเตจะตัพพะมะกะโตสุรโภภิสังสาณังวีตารคะวีตารคะหิปะกัมมังเนสังฆังปิอิชะยมะสัพเพวิชิตะสังฆามะภะยะทัสสีโนมะนติสาพะบุทเธหิสวะเกษติเสนะสุตาติอุเรจะเบวะสะมังคะนะสุตังอะเสวะนาจะภะรานาวะจะนะจะเสวนาปูชาจะปูชนียะนะเอตังังคะโมตังัง ปฏิรูปะเทสะวัสดจ์ปุเพตะกตะปุเนตาอัตตะสัมาปนิทจะนิทิจะเอตสมังคะลโมตะมังปะหุสันจัจเจสเปญจะวินโยจัสุสิกโตสุปัสตญาจัจยาวาจะเอตสมังคะลโมตะมังมาตาปิตตุอุปัฏฐานังปุตธาและสาวสัมข้งหูอนาคุณาจะกรมันตาเอสมังคะลโมตะมังทานันจะธรรมันจะริยาจะยาตะการันจะสัมข้งหูอนาปุชัยนิกรรมันนิสมังคะลโมตะมังอาวะ อารตีวิรติปะปะมัสสะปันัสสัญโมอาปะมโหฬารธรรมเอมสุเอตัมังคัลโมตะมังการะโมจานิว่าโตจะสันตุติจักกตุโยตากาเลนะธรรมะสะวะนะวะนังเอตัมังคัลโมตะมังขันติจัสโสวจัะสตาสมานังนันตัสานังกาเลนะธรรมะสากะชะเอตัมังคัลโมตะมังตะบูจะพระมะจะริยานจะอริยสัจนาสานัง เยกานัสสัญจิเกริยะตะเอตังมังกรมะตะมันโหระสะโลกะธัมเมหิเจตตังยะสะนะกำมะติอะโสกัมเวนะสังขิเหมังเอตังมังกรมะตะมันเอตาริสายนิกะตะวะนะสัพพะทังมะปะราสิตังสัพพะทังโสจิงกะตะเอตังเวสังมังกรมะตะมันติโหริยัพสัมปะสนะทาปะริตยังกิจิวิทังวิตังอิธังวะโหระมาสะเกสุปะยังะนะตะเมนะดะนะนัมปะนิตังนะโนสะมาธิอะทะคะเตนะทะภิพุทเธนะมะปะนิตังจะนะสุภะเตหุนตุ ข้ยังไม่ไดขังอมตะตามิตังยะทศจ้าสะจะมุนจะมาให้โตนาเตนะธรมินะสติเกจิอิทปิธรมินตามปิตังนะเจนะสวัสดิหงุยุ่ท้าสจะถินี้วันนี้สดิสมาธิมันนัตกานะมาหุสมาธินาเตนะสมุนนวิชติอิทปิธรรมินรมปิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิทหุยบุคคลาถัสะตมสถัตานเอตานีโยคานีหงติเตทักขินยังนะตุ เยสุยตามมัสาตังเห็นาในการไม่โนคูตามมัสาสนามหิแต่ปฏิปตามตังไม่ัแามมัทานิผู้ต็ผู้บมานาอิสัสังเคตะตัณปัิตังอิจนะสเจนะสเิหนตุขีนางปุระนัมวังและที่สัมภวังวิรัตติจิตใจยติเกิดะวิสมิงติเคณะผีชัดานิพนธิิรายถ่ายอมิโพอิสัมปิสังเกตตัณห์ปัานิตังนะสะเจนะสทหนตุทสสามมสสาราวะ อัตถะเวชิตังสยโยยายังอิตราปชาอัตท่านดัชส์ปุสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวัตไธบูณะคันทภูนณมารุสะหะพรโมนาชืตังอภิจังกกยราตตรารูปัสสะชนตุโนบุตรทสิบสี่บุตสะเแก่บุตะสูตรปาสศีตมิทังเตนะพ้าคำวตาชนะตาปัสตาระหะตาสมาสสะโพเทนะเอธะตุมเหมะอนุสะเวนะมาปรมะปะระยะมาอิติกิรายยะมาปิตากะสัมปะทาเนนะมา ตากะเฮตุมาในยะข่นิคันในยะค่าเฮนะเฮนะมาอาการะปะดิพิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขัตติยามาพระประปฤตายามาสมโนโนคุรุยะถาตุเมหิะตตะนาวชนญาธาอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาอาวัชฌอิเมธมาวิโยคะนาเหตตอิเมธมาสมันตสัมมาธินาเหตายะสังขยาสังวตติอัตตะตุเมหิปะชาเนยธาเนยธาตุเมหะตตะนา วาันัยานอิเมธมาโกศลเอเมธมาอนว่าชยอเมธมาปโยปัสถาอเมธมาสมันตาสมาธินนเหตุยสังโสขายัสมัตติอันตะตุเมเหวาสัมปะชะวิหารยาถติบทที่สิบห้ามุโอปปะนิโยโสุปนิยติชีวติมาตมาโยชราชรูปนิ้ัสานสันติตานา เอตังพญามณีเปขะมโนปุรานิกไอิราชสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิติมาปรมายังสะรูนิชะรูปานิตัสานสันติตานาเอตังพญามณางไปขะมโนโรกาไมสักปัญชแหสันติเป็นโคโยธากกยนะสังยมโมมัจยะอุธาเจตาสาตังตัสัสสัสเปะสุขาย่างโหติยังชีวามโนปักกะโรติปุณานัมธโมหเวรคาติธรรมาจาริงธโมสุจินโนสุขมาวะหติ เอสานิสังโสเทมิสุเจเนนาทุกขะติงขัาสติธรรมาจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญาปัสสติอัถนิพินุติตุเอสามะโควิสุธิยาสัพเพสังขาราทุกขะติยถาปัญญาปัสสติอัถนิพินุติตุเอสามะโควิสุธิยาสัพเพธรรมานตตเดชิถาปัญญาปัสสติอัถนิพินุติตุเอสามะโควิสุธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปารนะกะชาดงอปารนะกะฐาณะเมเกธุติยังหุตตเกกา เอตทะทันยยาเมธวีตังคันเหยะอปันนะกังพระหุเวสานังยติปัปพัานิวนานิจจะอาราหมรุกขเจตยานิมนุสสะพยาตชิตาเยตังโหสานังเขมังในตัณโมตะมังเนตัสณโมคัมมะสัพพะทุกขะปมุจจติโดยจากผู้ท่านจะทำมันจากสังฆัจจ์สานังฆะโตจะตริอริยสัจจะนิสัมมัปัญญาแะปัจจิทุกขังทุกขะสมุปบาทางทุกขะสัจจิจะอติกรมังอริยถะอัฏฐังกิกังทุกขุปัสสะมะขามินัง เอตังโสาลังเยมังเอตังเสนมุตตามังเอตังสนมังคัมม no. ังส no. oh no. ัพพะท่อขับประมุขสติโสดโสดเทกรัตนะคาถาอริตังนานาวาคะมยยะนปะตีกังเขยนะคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงเวลาไม่ควรห่วงสิงไม่มาถึงไอถ้าจะมีตันตุตังตปปะตันจะนะคะตังสิ่งในเวลาเสนั้นก็เป็นอย่าไปแล้วและสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นอย่างอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังนะคะนะหะเอวัสสติอสังเกตังอสังกุปังตังวิทัสนุกโรหะเย กบคน้นใะไม่เงยไม่คข็งแ่มานานได้บุคคลนั้นพี่รองนันนให้บุเออาเชวะกินจัมาตบปังโกชยาแมงสุเมคือทำความเพียรเสนวันนี้แหละครัุลงตายในมันพุ่งในนุสขันรัตนมหาเสนนณามาตุนาพระว่ามาเพียกรมตุนาผู้มีแ่ในนั้นย่มีการทั้งหลายเอวาม่หาดิมาตาปิงหัวตามาตาที่ตังตะมีบันเทกระต้ติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมณีผู้สงบไม่ได้บุคคลที่วิกติอย่างนี้มีความเพีย พินนะคะปัจจเกวีคณะปลาค่ะสารธรรมงมหิชานังเนีตาเลมคมแก่เป็นธรรมดาสารคมแก่ไปไม่ได้แฝดิธรรมงมหิแฝดิงนี่ยตาเลมคมจะแค่เป็นธรรมดาสารคมแกแค่ไปไม่ได้มาลธรรมงมหิบ้านังเนี่ตาเลมคมตายเป็นธรรมดาสารคมแต่ไปไม่ได้สัพเพหิเมีไปยหิไม่น่ปผิดอันภูมิไม่น่าผู้เราจะเปไม่น่าต่างคือพวกเราต้องพป็นฝ้าของนักของตัวนั้จะแห้งวงกรรมสกมหิกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเราม่กรรมเป็นของของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ใดตามไม่กรรมมนที่พึ่งอาศัย ยังกรรมันก e <th paragraphs> ับฤๅสามีก <crawl prejudice> ันญาญากรรมมาปะปะกรรมมาแต่ทายาทพระสามีเราทำกรรมันในมันเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราต้องได้ผลของกรรมันนั้นเสียไปเอวังงามเหงียปิถันปฏิวิตรพังเราต้องหนักกิจวิจัยนี้ทุกวันทุกวันเถิดวรนที่สิบเก้าบุษฎเวฏาอุโยชนาคาถาทุกขปะตาเตณิทุกขะเพรปตาเตณิพยาโสกปะตาเตณิโสกหองโสสเปย์วิโนเอตาวาตาตามิหิตสัพพะมญาสปะทานสัพย์เทวมุนเถรตุสปะสัมปติสิริยารถังอันดุสัททายะ เิรานคุสัพพทามพระวนาเจ้ตาหุวตาคตาสเปุทธะบาลปตาปจิกนันเจระนงนันตานันเจริญนาคมันธามิสัพพโสโบสุเทวิตาปฏิทินาคาถาอันธรรมยันปฏิทานาคถาอยู่พรามาสียาเทวตาสันติวิหารวัสนีถุเปคเดียปุถิขเรถึงตาหิงตาธรรมมัทเธนีพวันตุโพชิตาโสทิงกโรเตถาวิหาระมันทะเธีเราจะมาชานวากาจัิฆาโว สารมิกาธานาปฏิปัสสการขมาญาเทสายในขมาจิตสาราสปานาพตาสุเกตพุทวันตุเตสนรพุชัยยิปจันทสัมภวาสังถิะธาจะธโมบะปาติกาญาณิการธรรมะรังปฏิจเตสเปปิโตภัสสะกัลลังสังขยังทตุจีรังสตังธรรมงธรรมะธาราเถบุคาลาสำพงหุตุสมะโควะอัธายะจหิตายะจ่าอัมเหระคัตุสัทธมงสเปปิปธรรมะจาริโนวจิจงสปะบุสปปะบุเนยามะอัเมอายะปะเวทิเต ยที่เศวตมุสุสภาปฏิทินาคาถาหันตัปยันปฏิบัติคาถาโยปนามาสีคุณยะสิทานในกาตัสสะยานัญญานิกาตาในเมติฐานจะพระขี่นุห่วงถูสันตานันต์ปรมานากายีปิตาคุณาปันตาจะม่หังมาตาปิตาเทโยทือถาไม่จามและที่สาวาอันยีมะชันตัดเมริโนสัตตาติทันติโลกะเสหมิงได้พุมาจตุโยนิกาบาเจกะจตุโอการาสังสารันตาภะภะเวยาตาเย่ปฏิทานิเม อานุโมทันตุเตสายยางเยจิมานะปะชานติเทวาสะไยสังนะนิเวทยุงมายาทินานิทินานะปุญนานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสาวทังขอตุอเวลาสกคะชีวินโนเขมาปะทันจะปะโพตุเตยาสาเฉชตาสุภาเขาสัตทั้งหลายผู้ไม่มีเจ้าสุวไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญในข้าพเจ้าธรามบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายเอ่ยแค่เราทำแล้วผู้ส่วนอะไรเป็นนักผู้มีคุณมีบรรดาเรื่ปงบิดามขาจะเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าไเห็นแม้ไม่ได้เห็นในตนรอที่เป็นกลางได้เวกันตต้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกันในกำเนดสเปการห้างในขันธ์หนึ่งและนสี่้งอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สตอไดทราการในสุบุญหข้าพเจ้าและขอสัตว์ะจงอนุโมทนทานเอเถิก็สัตว์อยมทรากาในสุบุญหนข้าพเจ้าวันนี้ขอสัตว์อะหรจงอ่านแจ้งให้จบขอเทพบันายอ่าพแจ้งให้สำมนั้นขอเห็นเกิในมัยมบุญเทาั้นข้าพเจ้าได้ให้นมขอสตวนั้นพวกอยาเร็นเลอ ข้ามิแต่ด้ฐานร่วมความเป็นลินในสงการบูชาพระราชทานในการสนอบบอมุผลประสูิเพปริตและพระคาชถังต่างๆหลายยุความรทธจงเกิดมีกักพจานามีฤทิะสรของเกภพเจ้าน้าไม่ไ้เผจากมุตตเรื่องบวงของกพเจ้าน้าไมด้เยเรื่องวังทำขอเทิทูหาปรต้องทาบุญนการเสาิมบูรณะธเหล่านี้เมื่ออนุทรมาปองแหก่พเจ้าและนามิ แล้วว mm ่าถกมงคลพระกิ่งเบริเป็หน้าตเรามี่สมเด็จเป็นรัสงวรวัดวรวิหาตลอดจนว่าถกมงคลทั้งแ่ศักราชที่ที่ออกมาไม่ใช่สร้างในอนาคตเขอจะเป็นด้วยพระพายผิตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสิทุกประการด้วยเธอ